เธออยู่ไหน
ฉันอยู่ร้านกาแฟกับเพื่อนอะ
เธอบอกจะส่งวิดีโอให้ฉันทุกครึ่งชั่วโมงไม่ใช่เหรอ แล้วไหนล่ะวิดีโอ
ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะคะ
ขอโทษนะครับ นี่แฟนผม
นี่คุณทำอะไรอ่ะนั่นลูกค้าฉันนะ
แต่ลูกค้าคุณเป็นผู้ชาย
คุณมาหาฉันที่ออฟฟิศมีอะไรหรอ
เนี่ยผมเอาขนมที่คุณชอบมาให้ นี่ผมเอาขนมที่คุณชอบมาให้เยอะเลยนะ ผู้ชายคนนี้คือใคร
เขาเป็นเจ้านายฉัน นี่คุณลบเบอร์เจ้านายฉันทำไมอ่ะแล้วฉันจะติดต่อทำงานยังไง
แล้วนี่คุณเห็นงานสำคัญของผมเหรอ
ก็ต้องเป็นคุณที่สำคัญกว่าอยู่แล้วสิ
งั้นต่อไปคุณต้องส่งวิดีโอรายงานผมทุกครึ่งชั่วโมง
ฉันขอโทษ ฉันลืมไปเลยอะ
ลืมงั้นเหรอ วันนี้คุณใส่สั้นขนาดนั้น คุณจะให้ผู้ชายข้างมองคุณหรือไง
แต่ผู้ชายข้างฉันเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอรู้ได้ไงอะว่ามีคนอยู่ข้างฉัน
ผมบอกแล้วไง ว่าคุณอย่าคิดจะหลอกผม
แก2-3 วันนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเถอะ ได้สิ เย้ในที่สุดฉันก็ได้เป็นอิสระแล้ว
นู่นไง รถมาแล้ว
ผมบอกให้คุณอยู่บ้านดีๆ ทำไมคุณไม่เชื่อฟังผม
ได้งั้นต่อไปเนี้ยฉันจะเชื่อฟังคุณอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน นี่มองไม่เห็นหรือไง
นี่คุณอย่ามองผู้ชายอื่นนอกจากผมสิ
ไม่รู้หรอว่าแฟนฉันอยู่ข้างๆอ่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษแล้วมันมีประโยชน์ไงถ้าขอโทษแล้วหายกันอ่ะเขาจะมีโรงพักไว้ทำไมไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไป
จีนพอได้แล้วนะ ไปกันเถอะ
ที่รักต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ไปทำงานแล้วนะฉันจะอยู่กับคุณ24 ชั่วโมงเลย
นี่คุณทำไมบ้านรกอย่างเงี้ย
ก็ฉันไม่ได้ไปไหนมาไหนมาเดือนนึงแล้วอะ ฉันเบื่อก็เลย
แล้วทำไมในบัตรนี้ไม่มีเงินเลยอะผมจะเอาไปจ่ายค่าห้องเนี่ย
ก็ฉันไม่ได้ทำงาน ไม่มีเงิน ฉันก็เลยใช้เงินคุณหมดแล้ว
ทั้งวันไม่ยอมไปไหนเลยนะเอาแต่ตัวติดผมอยู่นั่นแหละผมจะมีคุณแล้วเพื่ออะไร
ที่รัก อย่าโกรธเลยนะ
ผมจะไปเข้าห้องน้ำ
ฉันไปด้วย
คุณจะบ้าเหรอห่างกันสักพักก็ได้มั้ง โอ้ย
เอ้าว่าไง
เพื่อนขอหลบไปอยู่บ้านมึงสักพักดิ
อืม
อ้าวมีคนอยู่เหรอ
ใช่นั่นแม่บ้านทำความสะอาดอ่ะ นี่คุณ
ไม่ต้องทำแล้ว ออกไปก่อนเถอะ ได้ค่ะ
แฟนแกมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
ที่รัก ฉันรักคุณมากนะ ทำไมคุณถึงหนีมาที่นี่ล่ะ ถ้าฉันทำอะไรผิดอ่ะ ฉันขอโทษนะ ขอโอกาสฉันอีกรอบได้ไหม
ไม่อะคุณอย่ามาก่อกวนผมอีกเลยเราเลิกกันเถอะ ไปเถอะ
ดีนะ ฉันแสดงเก่ง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ